จนส่างเมาเติมเหล้าอีกหนึ่งแบ แล้วเดินแอ่นออกไปกลางทุ่งนา พบเจ้าเขี่ยสายกระโปรงไปมาในจังหวะสามช่าดูแล้วน่าสุขใจ ปุ๋ยกรีลิตออกฤทธิ์ทุกเม็ดสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือสนใจสั่งซื้อไปใช้ติดต่อได้ที่เบอร์ 0819123261 0819123261 คุณสมบูรณ์
แม่ง ไอ้ยุยอยู่ไสวะไอ้ยุยมานี่แม่งเอ้ยเหล่ากูเมดแท้กูสิเฮ็ดจังไดเนาะเสื่องกินตัวจะมาสิแล้ว จะแม่นคัก เป๊ะปะ เสื่องกระเป๋าวิเศษโดเรมอนหน่อย บ่เห็นหรอกวะ น้ำเย็นตามบ่แม่นสารคาม มาได้ก็บ่เห็นดอก พี่เอ้ยแล้วสาด
นี่ บักฮานี่มันลักกูกินเหล้าเนื้อนี่ กูสิไปนำมันคักๆเบิ่งบักฮานี่ แน่นอนแต่มึงมีเหล้ามึงบ่บอกกูนะ
ใจอ้ายยังรอคืนที่ดาวเต็มฟ้าใจอ้ายนั่นนะ คืออีหยังล่ะกูคิดบ่ออกเอาเหี้ย เอามาได้ไสวะ
แบงค์ พูนกูมาแต่ทางพุ่น
มาได้ไสทางพุ่นไอ้ทางพุ่น
เอามาเป็กนี่นะพุ่น
ห้องน้ำ บ่มี
มาเป็กนี่กูสมปากนี่
บ่มี มันบ่มีมีนี่น้ำเย็นนี่ฝาเขียวๆนี่เอาตักให้นี่เอา
เอา
โอ้ย
นี่แก้วนี่ดิ
อ่ะก็มีแต่แก้ว
ห่วย
เราบ่มี
แบงค์ เอามาให้กูจักเป็กนี่นะ จักเป็กหนึ่งนี่หิวนี่สมปากสมแขวนี่ มาเมื่อยๆนี่ขอจักเป็กแน่เพราะมันสิมีแห้งนี่ มา
มันบ่มีใส่แบ่งเฮ็ดจังไดโอ้ย มันนี่อยู่ก็อ้ายขายผักได้เนาะเบ่งอ่ะ ปะลำปะลำปะลำมื้อละ40 50 60ขวดน้อยขวดใหญ่ก็ว่าไป ตามที่สมควรแต่การกิน
เอานะ ให้กูจักเป็กแน่กูหิวแห้งดินี่
ก็บอกว่ามันบ่มีลูกพี่สิเอามาแต่ไส
เอาจังสิซะ ไอ้มีบักยมมานี่ เอามีบักยมนี่ เอ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆนี่ คันมันได้กับเหล่าขาวนี่ คักได้นี่ มา
เอาเองเสีย เหลืออยู่หน่อยนึงวะ นี่มัน ของแท้ เอาจักเบรกก่อน ปั๊บ
ไป มึงเสร็จกูแท้มื้อนี้
เป็นไงไอ้เขาท่าวะ เขาท่าอยู่ดิ
คือแล้ว
อันนี้คือท่าเรือแหลมฉบัง มันเขาท่า มันต้องเยอะ
<laughs> ลาปากกูแบบนี้เสร็จกูอีกมื้อนี้
โอ้ยเหล้าขวดน้อยกูเมียงเอ้ยมากินของกูจนหมดกูอุตส่าห์เสื่องไว้ในกระเป๋าโดเรมอนแท้ๆเย็ดเป็ด ไม่ไหวไม่ไหว ตายตาย
ปุ๋ยกรีลิตออกฤทธิ์ทุกเม็ดสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือสนใจสั่งซื้อไปใช้ติดต่อได้ที่เบอร์ 0819123261 0819123261 คุณสมบูรณ์ จนสั่งเมาเติมเหล้าอีกหนึ่งแบ แล้วเดินแอ่นออกไปกลางทุ่งนา พบเจ้าเขี่ยสายกระโปรงไปมาในจังหวะสามช่าดูแล้วน่าสุขใจ